ฟ้าฉันไม่อยากพูดอะไรให้มันมากความแล้ว ถ้าสิ่งที่แกพูดมันถึงขนาดนั้นจริงๆถึงกับไม่มีที่อยู่แล้วฉันก็จะให้ยายมายกลับมาอยู่กับฉันให้ยายมายหย่ากับตาน็อตซะยายมายฉันเลี้ยงได้อยู่แล้ว
ได้ ถ้าพี่จะเอาแบบนั้นก็ได้เลย เอาเป็นว่าฉันไม่มีอะไรจะพูดละ ฉันขอตัวกลับก่อนละกัน
ไม่ลูกวันนี้ แม่ตาน็อตมาหาแม่ที่บ้านนะ เรื่องมันเป็นแบบนี้นะลูก
อะไรนะคะ นี่แม่พี่น็อตมาขอยืมเงินแม่ตั้งสองล้านเลยเหรอคะ นี่มันเรื่องอะไรกันแน่เนี่ยแม่คะ แม่ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้นะคะ เดี๋ยวมายจะบอกพี่น็อตให้พี่น็อตเขาไปคุยกับแม่เขา ยังไงเขาเป็นแม่ลูกกันน่ะก็คงต้องคุยกันรู้เรื่องละค่ะ แม่ไม่ต้องเครียดนะคะ รักษาสุขภาพนะคะแม่